ท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน ประชาชนมีภาระค่าครองชีพที่สูงขึ้น กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ได้ตระหนักถึงปัญหานี้ จึงมีโครงการร้านอาหารธงฟ้าที่จำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จคุณภาพดี และมีราคาที่เหมาะสมไว้เป็นทางเลือกให้กับประชาชน วันนี้เต้ยจะมาแนะนำโครงการร้านอาหารธงฟ้าของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ เป็นร้านอาหารที่ทุกท่านมั่นใจได้ว่าอร่อยคุณภาพดีสะอาดประหยัดเพื่อเป็นทางเลือกให้กับประชาชนได้บริโภคอาหารปรุงสำเร็จที่มีคุณภาพในราคาที่เหมาะสม เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพของประชาชนได้ ร้านอาหารธงฟ้าจะมีเมนูอาหารปรุงสำเร็จในราคาไม่เกิน สามสิบห้า บาทไว้เป็นทางเลือก เพื่อช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชน ปัจจุบันร้านอาหารธงฟ้ากระจายอยู่ทั่วทุกภาคทั่วประเทศกว่า ห้าพัน ร้านค้า เพื่อเป็นทางเลือกให้กับประชาชนได้รับประทานอาหารปรุงสำเร็จที่อร่อยคุณภาพดี สะอาดประหยัด และช่วยให้อิ่มท้องสบายกระเป๋า ในรายการอาหารที่มีราคาไม่เกิน สามสิบห้า บาทไว้ให้บริการ พบกับอาหารอร่อยคุณภาพดีสะอาดและประหยัด มองหาร้านอาหารที่มีสัญลักษณ์ร้านอาหารธงฟ้าของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ มีเมนูอาหารปรุงสำเร็จไว้เป็นทางเลือก เพื่อช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชน อย่าลืม อาหารอร่อยคุณภาพดีสะอาดประหยัดที่ร้านอาหารธงฟ้าได้แล้ววันนี้ทั่วประเทศ ร้านอาหารที่สนใจสมัครได้ที่กรมการค้าภายในและสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทุกจังหวัด ติดตามข่าวสารร้านอาหารธงฟ้าและกิจกรรมดีๆ ได้ทางเพจกรมการค้าภายใน DIT